สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เหรียญสมเด็จย่า เหรียญที่ระลึก อันนี้เหรียญของสมเด็จย่า เหรียญที่ระลึกเด้อพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวให้เบิ่ง เหรียญในวาระ 1 บาท ประเทศไทย วันที่ 21 ตุลาคม 2818 พี่น้อง 2818 2818 วันที่ 21 ตุลาคม เหรียญในวาระ สมเด็จย่า พระบรมราชชนนี อันนี้ตัวหนังสือน้อยก็อ่านได้ตั้งแต่อันนั้น อันนี้อ่านว่าจั่งใดน้อนี่เนาะ อ่านได้ตั้งแต่ลงท้ายพระบรมราชชนนีนี่ อันขึ้นต้นนี่ว่าจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ อ่านบ่ออก ตัวหนังสือน้อยโพด ป้าเดือนก็บ่เห็น สม สมหยังน้อบัดนี้เนาะ ตัวหนังสือน้อย แต่อันนี้กันฮู้ตั้งแต่ว่า บรมราชชนนีพี่น้อง ตัวข้างหน้านี่ป้าเดือนก็อ่านบ่ออกเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ อ่านตัวข้างหน้าก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย อ่านตัวข้างหน้าก็ไม่ได้ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง ป้าเดือนก็มารีวิวเหรียญให้เบิ่ง เหรียญสมเด็จย่าเนาะค่ะเนาะ เหรียญเก่าเหรียญแก่ สะสมไว้เป็นที่ระลึกซื่อๆ เด้อพี่น้อง บ่ซื้อบ่ขายบ่นั่น ป้าเดือนก็บ่ค่อยอันนั่นปานใด มีตั้งแต่สะสมไว้ซื่อๆ ขอโทษขออภัยเด้อ อธิบายก็บ่ได้ปานใดพี่น้อง ว่าป้าเดือนบ่ได้อ่านในหนังสือปานใดเนาะ มีแต่เก็บมาสะสมซื่อๆ คันป้าเดือนได้หนังสือมา ป้าเดือนก็สิเอามาอ่านให้ฟังเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ เพิ่นเขียนไว้ใต้คลิปอยู่ บอกว่าให้ป้าเดือนอธิบาย ก็ขอโทษขออภัย ป้าเดือนยังบ่อธิบายให้ได้ เพราะว่าป้าเดือนต้องไปหาหนังสือมาอ่านซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจทุกแชร์เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าต้อง เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงสุขคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อ ว่าป้าเดือนสิมารีวิวเหรียญหยังให้เบิ่ง สวัสดีค่ะ